เห็ดหมู่เดียวดิค่ะทุกคน นี่เบิ่งได้จักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ ลุงจอดเอามีดใหม่มาโชว์อีกแล้ว <laughs> โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้นอย่างคักเลยบัดนี้ ป๊าดนะคะทุกคน แต่ดอกงามๆ ตุปุติปิอยู่ สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟซีสุขุสุขคนค่ะ มาจ้าพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกันจ้า เจอแล้วค่ะพี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน ปืด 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 เบิ่งเนี่ยค่ะทุกคน ดอกแรกแหกหมาน โอ้ย เข้าป่ามา มาเจอดอกสวยงามขนาดนี้ มันหมานเด้อมื้อนี้ ให้ได้เต็มตะกร้าคือเก่าเด้อ ป๊าด เบิ่งเนี่ยค่ะทุกคน งามคักงามแน่ นี่อีกดอกค่ะทุกคน สวยไหมจ๊ะ ขาวจูนพูน <laughs> โอ้ย มาจ้าพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกันจ้า ดอกงามๆ เลยค่ะทุกคน ทางยาวๆ ไปแล้วค่ะพี่น้อง พาป้ายุข้ามแต่ขอนไม้ค่ะทุกคน ทางบ่มีขอนไม้บ่พาไปเด้ค่ะทุกคน Was ist das?
Das Geweih.
Von Hirsch oder von
Damhirsch. Und noch schön.
ลุงจอดเจอเขากวางค่ะทุกคน
Eins, vielleicht noch eins hier. Schön, hey. Das ist jetzt abgeworfen worden, das hier. Ist neu.
โอ้ จังใดจังเดินมาเจอลุงจอด คันแม่นป้ายุเห็นป้ายุก็สิว่าไม้เด้ค่ะทุกคน คล้ายๆ ไม้เนาะค่ะ
Da waren schon Mäuse dran hier.
เอา
Schau, da. สวัสดีครับ มาเด้อเก็บเห็ด มาเด้อเก็บเห็ด
<laughs> เออ มาเด้อเก็บเห็ด เออ มาเด้อค่ะพี่น้องเอฟซี มาเก็บเห็ดนำลุงจอด ขอบคุณทั้งเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอดแหน่เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาป่าใหม่กันค่ะทุกคน เจอแล้วค่ะทุกคน อยู่ข้างถนนเลยค่ะทุกคน มึงไง นี่ ติดหนทางเลยค่ะทุกคน มึงไง เป็นผู้ใดมาล้มเห็ดไปนะ โอ้ แต่ขาแข็งๆ อยู่เด้อค่ะทุกคน เอาได้อยู่ค่ะทุกคน สงสัยสิแม่นหมูป่ามาโดดไว้ค่ะ บาดนี้มาเป็นหมู่เลยค่ะทุกคน ปาดปาดปาด เดี๋ยวป้ายุสิเก็บรวมๆ ให้ชมนะคะ ว่ากลุ่มนี้สิเยอะขนาดไหนค่ะทุกคน พุ้นนะ มาเป็นครอบครัวเลยบัดนี้ ชมกันว่ากลุ่มนี้สิได้เยอะขนาดไหนค่ะทุกคน บ่แม่นหม่องเดียวสิได้เต็มตะกร้าบัดนี้นี่ไหม แต่ว่าเห็ดอันเขาอยากบานแล้วค่ะทุกคน บ่มีคนเข้ามาเจอ มื้อนี้พากันมาเก็บเห็ดอันป่าใหม่ค่ะทุกคน ตรงนี้เขาอยากบาน แฝด แฝด โอ้ย ขาแน่นปึ๊กเลย ปื๊ด ดอกนี้ค่ะทุกคน มึง ปาด ปาด ปื๊ด ดอกนี้ค่ะทุกคน มึง ปาด ขา ขา ปื๊ด โอ้ย ตื่นเต้นอีกแล้ว ป้ายุ ตื่นเต้นอีกแล้ว มาเจอเห็ดหมู่บักใหญ่เลยค่ะทุกคน พุ้นน่ะ มึง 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 แม่นผู้ใดมาเก็บเห็ดไว้เนาะนี่เนาะ นี่ดอก เห็นไหมคะนี่ ทุกคน นี่อีกดอกค่ะทุกคน อีกดอก โอ้ย ยิ่งเก็บยิ่งมัน ยิ่งเก็บยิ่งเจอนี่ค่ะทุกคน พุ้น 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 ข้างหน้าพุ้น มาป่าใหม่บ่ผิดหวังค่ะทุกคน ป่าใหม่ก็บ่ผิดหวัง แต่ว่าเห็ดเขาอยาก โอ้ ดอกนี้บ่ได้แล้วค่ะ ดอกนี้นิ่มแล้ว นิ่มแล้ว ว้าว ปาด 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 เปิดใบไม้ออกก็จะเจอแฝดแบบนี้แหละค่ะทุกคน แฝดขาวจูนพูนเลย เก็บเลย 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 ชมป่าเห็ดเยอรมันค่ะทุกคน โล่งๆ ป่าเห็ด ใบไม้ก็เริ่มร่วงโรยแล้วค่ะทุกคน จะเข้าฤดูใบไม้ผลิ เป็นหมู่ก็สิเต็มตะกร้าแล้วก็สิได้ออกจากป่าเร็วนะคะทุกคน หมู่เดียวดีค่ะทุกคน นี่เบิ่งได้จักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ดอกค่ะทุกคน ปาด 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 เห็ดหมู่เดียว 15 ดอก <laughs> 15 ดอกนี่เต็มตะกร้าหมดละป้ายุว่า <laughs> สุดยอดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน นี่ เข้าป่ามา มาเจอเลย โอ้ ลุงจอดเอามีดใหม่มาโชว์อีกแล้ว <laughs> มีดใหม่ เข้าทะลุทุน
Schnecke.
แมงลิ้นหมาค่ะทุกคน
Waren die Mäuse schon dran?
สวย สุดยอดค่ะ Mach schon, weißt du, wenn weich schon. Komm niemand hier.
Was tust du? Deswegen habe ich das Geweih gefunden. Das wäre schon längst weg. Aber normal darf man es nicht mitnehmen.
Ja. ขาเหลืองแล้วค่ะทุกคน ขาเขาเริ่มจะเป็นราแล้ว บางดอกก็งามงามเนาะค่ะเนาะ บางดอกก็ขาวจั๊วะบ่มีรา
So, Tasche voll.
<laughs> ลุงจดเก็บเห็ดหม่องเดียวได้เต็มตะกร้าคักๆ ก็ซั่นว่าค่ะ เต็มตะกร้าสิได้กลับบ้านเร็วๆ ค่ะ ดอกนี้ยังปึ๊ก
Da ist irgendwas drin, eine Schnecke oder was? Mal da reingucken.
ดอกเล็กๆ แน่นปึ๊กอยู่ค่ะทุกคน แต่คันดอกใดบานแล้วนี่ ขาเขาจะรู้สึกว่านิ่มๆ นะคะทุกคน ดอกนี้ก็แน่นปึ๊ก ดอกนี้ขาเขาอันใหญ่ๆ แบนๆ ป้ายุนึกว่าแม่นอันเห็ดแฝดนะคะทุกคน พอได้ดึงออกมาบ่แม่นซ้ำ ดอกเดียว <laughs> นึกว่าแม่นได้เก็บเห็ดแฝดอีกแล้วนะ Muss mal sein Kopf. Oh, fast voll.
Ja, ist ein bisschen weiß.
Das ist kein Problem. มาซ้ายมา FC
Wow.
ป๊าด เห็ดหมู่เดียวเกือบเต็มตะกร้าเลยค่ะทุกคน ปาด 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 ไปต่อบัดนี้ค่ะทุกคน
Da verlierst du schnell, weißt du?
Wow, das ist auch schön da. อุ้ย ขาอวบๆ เก็บเห็ดมื้อนี้สุดยอดอีกแล้วค่ะทุกคน มาเด้อค่ะพี่น้องเอฟซีสุขุสุขคนมาเก็บเห็ดนำกันค่ะทุกคน ค่ะทุกคน เห็ดขึ้นอยู่กลางถนนเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ เฟดป๊าด หินทับหัว <laughs> หินทับหัวเห็ด โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นยังคักเลยบัดนี้ ป๊าดนะคะทุกคน สวยไหมจ้าพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอฟซีมาเก็บเห็ดนำกันจังแม่นม่วนแม่นมันซะบัดนี้เก็บ โอ้ ขายัง ขาวจั๊วะบ่แม่งค่ะทุกคน สวย
โอ้โห
เต็มกระตาแล้วบัดนี้ เปิดเปิดเปิด เดินนำข้างทางบัดนี้ค่ะทุกคน เห็ดออกนำข้างทางนำถนน มีแต่ดอกงามๆตุปูติปิอยู่ อุ้ยมีดลุงจอดจะมาเข้าดี <laughs> ตัดเช็คเช็ค มืออาชีพเลยลุงจอด เห็ดนี่หยังเนาะค่ะทุกคนมัน สีม่วงงาม ปุ่นอะค่ะทุกคนเป็นกออยู่
Oh, hier ist jemand draufgetreten. Wer ist bis hier hingelaufen?
อ๋อ ปุ่นอะเห็ดอีหยังนั่นเนาะโอ้มื้อนี้มาเก็บเห็ดฟุกอีกแล้วค่ะทุกคน เจอแต่เห็ดเป็นหมู่โอ้สุดยอดเลย
Lala. Ist bald fertig, ne, die Zeit.
โอ้แต่เห็ดเป็นดอกดอก เห็นไหมคะทุกคนฝนบ่ตกอันเห็ดเขาบานแล้วเขาก็จะเริ่มนิ่มแล้วเนาะค่ะโอ้อยากให้ฝนตกอีกเด้สิได้ ชื้นสิได้อัน เห็ดสิได้ออกอีกจักงวดเนาะค่ะ โอ้เต็มตะกร้าแล้วค่ะทุกคนโอ้ยได้เต็มตะกร้าแล้วบัดนี้ พ่อใส่ได้อีกจักหน่อย สิออกป่าก็มาเจอเห็ด เห็ดป่านี่อันขาขาวงามงามกว่าเห็ดป่านี่มั้งค่ะทุกคนมึงนะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดมื้อนี้ก็มันๆ รัวๆ ได้เต็มตะกร้าคือเก่าค่ะทุกคน เข้าป่ามาแป๊บเดียวมาเจออันเห็ดเป็นครอบครัวหมู่บักใหญ่ แป๊บเดียวก็เต็มตะกร้าค่ะทุกคน เบิ่งแหน่ ลุงจอดได้อันเขากวางนี่ค่ะทุกคน เขากวาง ป้ายุว่าแม่นไม้ ป้ายุก็ย่างข้ามแล้ว ลุงจอดว่าเขากวางตั๊วว่าซั่นว่า เพิ่นเลยจับขึ้นมาเบิ่งค่ะทุกคน แม่นคือความลุงจอดว่าอีหลี แนวป้ายุก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ นี่เห็ดค่ะทุกคน ไปกันละ บัดนี้สิเข้าบ้านแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้ ป้ายุขอบคุณพี่น้อง FC เด้อค่ะ ขอบคุณทั้ง FC เก่า FC ใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอดแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ